ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้เป็นตอนที่8ของรายการหนีนรก ก่อนจะพูดถึงอย่างอื่นก็ขอย้ำไปก่อน เพราะกว่าจะฟังแต่ละตอนก็หลายวัน วิธีการหนีนรกจริงๆเป็นของไม่ยาก แค่ใช้อารมณ์ตัดสังโยชน์3ประการเท่านั้น สังโยชน์3ประการมีความรู้สึกว่าข้อที่หนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะไม่ตาย หรือไม่คิดถึงความตายเสียเลย ข้อที่สองไม่ยอมเชื่อหรือเลื่อมใสนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ข้อที่สามไม่ยอมทำความดีสร้างแต่ความชั่ว5ประการ คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดมุสาวาทดื่มสุราและเมรัย ถ้าจะสมาทานศีลกันบ้างก็สมาทานแบบเสียไม่ได้ หรือว่าสมาทานเป็นประเพณี เพราะว่าปานาก็ปานาตามพระเป็นต้น อย่างนี้การสมาทานแบบนั้นไม่เป็นผล ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสัญญชน์ คือร้อยรัดบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ตกอบายภูมิ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าไม่ต้องการลงอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ก็หนึ่งมีความรู้สึกว่าเสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไหร่ให้คิดว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ แล้วก็สร้างความดีคือยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้ายึดไว้อย่างนี้เมื่อไหร่ตายแล้วเมื่อไหร่ไม่ลงนรก ถ้าก็ยังไม่แน่นอนนักชาตินี้ไม่ลงชาติหน้าจะลงก็ได้ ต่อไปก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ เท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตรัสว่าไม่มีทางลงอบายภูมิเลย จะไม่มีโอกาสเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากว่าท่านจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็ตาม แดนทั้งสี่ประการนี้จะไม่ยอมลงเด็ดขาด แดนที่จะไปก็คือหนึ่งสีเลนะสุคติงยันติ ท่านจะมีแต่ความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสุข ไม่อย่างนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหม สีเลนะโภคสัมปทา จะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีทิพสมบัติมาก ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนร่ำรวยมีทิพสมบัติมีโภคสมบัติมาก คือเป็นคนรวย สีเลนะนิพุติงยันติ ในที่สุดท่านก็จะมีแต่ความสุขมากกว่าความทุกข์ ความทุกข์จะมีบ้างก็เล็กน้อยแค่กันห้ามมันเจ็บมันป่วยเท่านั้น การปฏิบัติอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ทุกคนบอกว่าไม่ต้องการลงนรก แต่ขอให้มีกำลังใจจริงๆสามารถจะพ้นนรกได้จริง สำหรับตอนที่18นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จะขอพูดถึงอานิสงส์สักหน่อย เพราะว่ากำหนด10ข้อที่4พูดปดพูดคำหยาบพูด ส่อเสียดเพ้อเจ้อเหลวไหล ยังไม่ได้กล่าวถึงอานิสงส์ การไม่ดื่มสุราและเมรัยยังไม่ได้พูดกล่าวถึงอานิสงส์ ในการเว้นจากคิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นยังไม่ได้พูดถึงอานิสงส์ แต่ก็จะพูดอานิสงส์ย่อๆพอจำได้ง่ายๆการที่ท่านมีวาจาดี หนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟัง สี่ไม่พูดส่อเสียด ยุยงส่งเสริมเขาแตกร้าวกัน ห้าไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์พูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ คือกลับมาพูดใหม่ข้อหนึ่งพูดแต่ความเป็นจริง สองพูดวาจาอ่อนหวานไม่ที่ชอบใจของบุคคลผู้รับฟัง และก็สามพูดให้เขาก่อเกิดความรักซึ่งกันและกันไม่แตกความสามัคคี แล้วก็สี่พูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านใด สามารถใช้วาจาทั้งสี่รายการนี้ให้ขึ้นใจ จะไปในสถานที่ใดจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราก็จะพูดแต่ความเป็นจริง ใช้วาจาเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง แล้วเวลาจะพูดไปใครเขายุแยงตะแคงแสะกันแล้วมายุเรา ส่งข่าวบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้คิดร้ายเราต้องใช้ปัญญา อย่าเพิ่งเชื่ออย่าคล้อยตามไปตามเขาและเราก็จะไม่พูดวาจาเช่นนั้น วาจาใดที่เป็นปัจจัยคนแตกร้าวกันเราไม่พูด พูดให้เขามีแต่ความรักกันสามัคคีกันกลมเกลียวกัน และวาจาประเภทใดพูดไปแล้วไม่มีประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้นพูดเฉพาะวาจาที่มีประโยชน์โดยเฉพาะ เมื่อท่านทั้งหลายใช้วาจาทั้ง10ประการนี้ได้เป็นปกติ อย่างนี้อาตมาขอยืนยันว่า ในชาติปัจจุบันนี้ไม่ต้องชาติหน้า ทุกท่านมีวาจาเป็นทิพย์ มีเสียงเป็นทิพย์ คำว่าทิพย์ท่านแปลว่ายังไงก็ช่างเถอะ แต่คำว่าทิพย์เกิดขึ้นแล้วที่ไหนที่นั่นก็ชอบใจ อย่างมีร่างกายเป็นทิพย์คนก็ชอบ มีเครื่องประดับเป็นทิพย์คนก็ชอบ มีที่อยู่เป็นทิพย์คนก็ชอบ ก็รวมความวาจาของท่านเป็นวาจาดีเป็นวาจาทิพย์ จะไปคุยกับใครที่ไหนจะออกปากขอความช่วยเหลือบุคคลใด จะไม่มีใครเขารังเกียจเลย ท่านจะคุยกับใครที่ไหนจะไม่มีใครเบื่อหน่าย มีแต่คนหวังดีชอบใจในวาจาของท่าน รวมความว่าคนประเภทนี้ก็มีวาจาเหมือนวาจาทิพย์ พูดเป็นที่ถูกใจคน ผลที่จะได้รับก็คือเรามีความสุข จะออกปากขอความช่วยเหลือกับใครสักครั้งหนึ่งไม่ต้องวิตกกังวล หวังว่าได้ทันทีทันใด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราพูดที่ไหนใครเขาก็เชื่อ พูดที่ไหนใครเขาก็ชอบใจ พูดที่ไหนก็มีแต่คนรักกันกลมเกลียวกันพูดที่ไหนก็มีแต่ประโยชน์ ไม่กล่าววาจาที่เป็นโทษให้เกิดกับใคร ในการที่เราพูดดีให้เขาบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย เขาก็พูดดีกับเรา ถ้าเราด่าเขาเขาก็ด่าเรา อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ทราบถึงอานิสงส์ปัจจุบัน ว่าท่านจะมีความสุขเพราะวาจาของท่าน ถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วไม่ต้องห่วง อานิสงส์ทั้งหลายเหล่านี้จะ ทวีขึ้นคูณเป็นแสน ผลประโยชน์ที่มันได้คูณด้วยแสน เกิดชาติต่อไปต่อไปอานิสงส์ก็ใหญ่ขึ้น แค่ได้ยินเสียงพูด ได้ยินเสียงร้องจากความเป็นเด็กคนก็รักแล้ว อันบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคนจะสังเกตได้ ว่าคนบางคนเรายังไม่ทราบเขาพูดอะไรเลย เป็นแต่เพียงว่าได้ยินเสียงเขาพูดแว่วๆเสียงดังมาแต่ไกลเราชอบใจในเสียงเขาแล้ว อย่างนี้หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทคงจะพบมาบ่อยๆคนประเภทนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ในชาติก่อนเขาทรงความดีในการควบคุมวาจาของเขา แต่อาจจะควบคุมไม่ได้ตลอดกาลตลอดสมัยก็ได้ สมัยใดที่อานิสงส์วาจาดีให้ผลเวลานั้นไปพูดกับคนใดก็ตาม เขาเชื่อทุกประการ แต่ว่าเรื่องของคน บรรดาแต่พุทธศาสนิกชน คนเราเกิดมาแล้วนี่มันมีทั้งกุศลและอกุศลให้ผล เมื่อเกิดมาแต่ละชาติก็คงไม่พูดจริงไม่พูดดีเสมอไป ในกลางการบางครั้งอาจจะมีการโกหกมดเท็จบ้าง พูดวาจาหยาบไปบ้าง อาจจะเผลอเข้าใจผิดคิดว่าเขาทะเลาะกันยุให้เขาแตกกันเสียบ้าง บางครั้งก็เผลอพูดวาจาที่ไร้ประโยชน์อย่างนี้มันเป็นโทษ ถ้ากฎของกรรมประเภทนี้เข้ามาสนองเราเวลาที่เราเป็นคน ตอนนั้นวาจาของเราไม่มีผลในการพูดเลย ไปพูดกับใครใครก็ไม่อยากฟังมีแต่คนรังเกียจ คนที่พูดแล้วรังเกียจมีคนรังเกียจหรือท่านหลายรังเกียจมีบ้างไหม เข้าใจว่ามี ถ้าขณะใดอานิสงส์วาจาดีให้ผล ขณะนั้นทุกคนอยากฟังคำพูดของท่านนี่เป็นอานิสงส์ของการพูดดีแล้วมาบริการข้อที่สองด้านสุราเมรัย พูดไปแล้วถึงการโทษของการดื่มสุราเมรัยแต่คุณบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เอากันชาตินี้ก็แล้วกัน ก็มีหลายท่านที่เคยดื่มสุราเป็นเมรัยเป็นปกติ และต่อมาขณะที่ดื่มสุราเมรัย อาตมาเคยพบเองได้ยินเองได้เห็นเอง มีคนรังเกียจเขา ว่าเขากินคนกินเหล้าเมายาพูดไม่เป็นภาษาคน การประพฤติปฏิบัติก็เลวทรามไม่มีใครอยากคบหาสมาคม ที่เขาต้องคบบ้างก็คบด้วยความจำเป็น บางทีก็ใช้อำนาจความเมาอำนาจป่าเถื่อนเอาความเมาเข้าผสม ทำให้คนเขาเกรงกลัวแต่เขาเกลียด เรียกว่าทั้งเกลียดทั้งกลัว ประเภทนี้เป็นต้น แต่ได้ว่าพอบุคคลนั้นเลิกกินเหล้าเมายา ในปัจจุบันนี้เยอะ ที่มหาอาตมาก็มาก แล้วก็มีหลายท่านมารายงานให้ทราบ นี่ว่าหลายร้อยท่านไม่ใช่หลายท่าน เมื่อรายงานให้ทราบขออภัยนะไม่ได้โฆษณาขายหนังสือ โมเพียงแค่อ่านประวัติหลวงพ่อปานเล่มเดียวจบ ผมก็เลิกในการดื่มสุราเมรัยทันที ข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นสตรีหรือบุรุษ ถ้าบังเอิญสามีของท่านหรือภรรยาของท่านชอบดื่มสุราเมรัย ก็จงอย่ามั่นใจว่า ซื้อหนังสือหลวงพ่อปานไปให้เขาอ่านเขาจะเลิกดื่มสุรา ที่พูดมานี่ไม่ใช่โฆษณาขายหนังสือและก็ไม่ขอยืนยันว่าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าหลายร้อยท่านที่มารายงาน เขารายงานบอกผมอ่านหนังสือหลวงพ่อประวัติหลวงพ่อปานจบ เท่านี้ผมเลิกดื่มสุราเมรัยทันที ที่เป็นอย่างนี้เพราะอาศัยหนังสือหลวงพ่อปานนั้นเป็นอะไรเป็นเหตุ อาตมาก็ต้องขอตอบว่าความดีของท่านผู้นั้นเป็นเหตุ การที่ท่านยังดื่มสุราเมรัยอยู่ มีความรู้สึกว่าการดื่มสุราเมรัยเป็นของดี ทั้งที่มันทำลายทรัพย์สินทำลายศักดิ์ศรี ท่านก็ยังว่าดีอยู่นั่น ทางนี้พระอกุศลในชาติก่อนที่ทำไว้เข้าสนองใจท่าน ทำให้เห็นว่าความชั่วเป็นความดี แต่ว่าพอหยิบหนังสือหลวงพ่อปานขึ้นอ่านจบ ตอนนี้ถ้ากำลังอ่านไปอำนาจของกุศลจิตเกิดขึ้นในขณะนั้น พอดีกุศลเกิดขึ้นกุศลเก่าที่ทำไว้ในชาติก่อนก็จ่ออยู่แล้ว ทั้งสองอย่างนี้ผลของบุญและผลของบาปมันจ่ออยู่ข้างใจเรา ถ้าผลของบาปเข้ามาทับใจก่อนผลของบุญก็เข้ามาไม่ได้คอยอยู่ใกล้ๆไม่ไกล นี่พออ่านหนังสือเล่มนั้นเข้าชอบอกชอบใจเพลิดเพลินในหนังสือ จิตเป็นกุศลน้อมเข้าไปหาจิตน้อมเข้าไปหามหากุศล ถ้าจิตเป็นกุศลเกิดขึ้นมาอกุศลก็ต้องถอย เมื่ออกุศลถอยไปแล้วกุศลใหม่ ยังคลองจิตอยู่กุศลเก่าเข้าผสมทันที ตอนนี้จะเป็นกำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้ตัดสินใจเลิกกันดื่มสุราและเมรัยทันที เพราะบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายเข้าใจตามนี้นะ แต่ว่าอาการอย่างนี้ใจเป็นทุกคนอาตมาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ฟังแล้วจะพากันมาซื้อหนังสือหลวงพ่อปานมาให้สามีและภรรยาอ่านที่ติดสุราและเมรัย ถ้าเลิกไม่ได้จะมาด่าอาตมาว่าโฆษณาขายหนังสือ ไม่เห็นจะเลิกได้เลยอันนี้ไม่ขอยืนยันว่าเลิกได้นะ ต้องขอตอบว่าอกุศลของท่านถอยไป กุศลใหม่ที่อ่านหนังสือเกิดขึ้นเกิดศรัทธา กุศลเก่าที่นำมาที่ทำมาแล้วในชาติก่อนคอยอยู่แล้วเข้าผสมทันที กุศลทั้งสองประการนี้สองอันดับนี้เข้ามาประสานกันมีกำลังมากตีอกุศลให้ถอยหลังไป อกุศลก็หนีไปท่านยังตั้งใจเลิกกันดื่มสุราและเมรัย ถ้าท่านนี้อ่านหนังสือหลวงพ่อปานไม่อ่านถ้ากุศลใดๆไม่เกิดขึ้นกับใจ อ่านกี่ร้อยเที่ยวกี่พันเล่มมันก็เลิกสุราและเมรัยไม่ได้บอกกันไว้ซะก่อน นี่การไม่ดื่มสุราและเมรัย สติสัมปชัญญะก็สมบูรณ์แบบ สตินึกไว้ว่าอะไรมันดีมันชั่ว สัมปชัญญะรู้ตัวอะไรดีอะไรชั่วเลือกทำแต่ความดีละความชั่วอันนี้เกิดขึ้นแน่ หลังจากนั้นต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นก็มหากุศล มหากุศลคือกุศลใหญ่ เริ่มตั้งใจทำแต่ความดีความประมาทไม่มีในชีวิต จิตก็คิดอย่างเดียวว่าอยากจะพ้นจากอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายก็เกิดขึ้น เพราะอารมณ์เป็นกุศล ได้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อารมณ์นี้ก็เกิดขึ้น การทรงศีลห้าบริสุทธิ์อารมณ์นี้ก็เกิดขึ้น จิตตั้งหวังไว้เพื่อนิพพานอารมณ์นี้ก็จะเกิดขึ้น ถ้าอารมณ์ทั้งสี่ประการเกิดขึ้นมาใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย และอารมณ์นั้นไม่สลายตัวขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ไม่มีกับท่านแน่ในชาติต่อๆไป นี่ว่ากันถึงอานิสงส์ไม่ดื่มสุราและเมรัยเอาย่อๆมากน่าจะไม่ได้มันก็อาจจะมากไปหน่อย ตอนนี้ว่าถึงอานิสงส์ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมาเป็นของตน อารมณ์อย่างนี้ศีลทุกข้อในบรรดาแต่พุทธบริษัทกำหนดสิบก็ดี ก็ต้องมีธรรมะแทรกปัญญาดำ ธรรมะที่แทรกเข้ามาที่เราไม่ต้องหาเกิดขึ้นเองกับใจ ท่านก็ลองคิดดูว่าทำยังไงเราจึงจะไม่คิดถึงเหตุนั้น ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเราไม่เคยมีแหวนเพชร เขามีแหวนเพชรมองแล้วก็ชอบใจ ไอ้เรื่องอยากจะได้แหวนเพชรมีอยู่ แต่ก็แนะเชื่อในองค์สมเด็จพระบรมครู อยากได้แหวนเพชรแต่ไม่ใช่อยากได้จะขโมยเขา ไม่ใช่โกงเขาไม่ใช่ยื้อแย่งเขาอยากจะซื้อแหวนเพชรมาใช้ อยากจะหามันได้ด้วยทุนของตนเองอย่างนี้ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ไม่ผิดทั้งศีลไม่ผิดทั้งกโมทสิบ อยากได้เพราะเห็นว่าสวย แต่ไม่ใช่อยากจะแย่ง อยากจะซื้ออยากจะหาเงินซื้อมาเองอย่างนี้ใช้ได้ อารมณ์มีอยู่ และอาการอยากอาการไม่อยากได้จิตของเขาอยากจะซื้อเองอย่างนี้ อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง อะไรทำให้เกิดแบบนี้ ก็ต้องตอบว่าธรรมะที่สิงอยู่ในใจ เราเองอาจจะไม่สามารถจะเห็นไว้ก่อนได้นั่นก็คือเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร สันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่ตนหามาได้โดยชอบธรรม ธรรมะทั้งสามรายการนี้ควบคู่กันมาตลอด สิงอยู่ในใจประจำใจท่านนานแล้ว ตัวท่านเองท่านอาจจะไม่ได้คิด ท่านจะคิดหรือไม่คิดก็ตามในเมื่อทรัพย์สมบัติหรือเงินทองอยู่ในกระเป๋า จะถือว่าเราเป็นคนไม่มีเงินไม่มีทองไม่ได้ แต่ที่เราไม่รู้ว่าเรามีเงินมีทองเพราะเราลืมค้นเราคือค้น หรือควานหาหรือพิจารณา ลืมดูว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง สมมติว่าท่านเป็นคนมีกำลังมากกว่า ไปเจอคนที่มีกำลังอ่อนแอกว่ายังคนป่วยมากๆและเด็กตัวเล็กๆคล้องสร้อยเพชร ติดทับสวงเพชร มีจันเพชร มีแหวนเพชรทั้งหมดเป็นต้น มีในร่างกายหรือมีทรัพย์สินหลายราคาเป็นแสนเป็นล้าน อยู่ในร่างกาย เราสามารถจะหยิบเอาต่อหน้าก็ได้ลับหลังก็ได้ ไม่ต้องลับหลังหยิบเอาต่อหน้าคนพวกนี้ก็ไม่สามารถจะต่อสู้เราได้ ยิ่งเป็นคนป่วยไข้ไม่สบายอย่างหนักยิ่งดีมาก โอกาสที่ยับยั้งการกระทำของเราไม่ได้ แล้วเด็กเล็กๆก็ไม่สามารถจะต่อกรเราได้ เราจะปลดเปลื้องของประเภทนี้เสียเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าทำไมเราจึงไม่ทำ เห็นเขาก็นึกคิดว่า คนป่วยคนนี้นะ เขาป่วยอาการใกล้จะตายอยู่แล้วแต่ถ้าว่าเขามีทรัพย์สมบัติมากน่าภูมิใจน่าดีใจ เด็กเล็กๆตนคนนี้เด็กแท้ๆแต่ดีกว่าเรามีสมบัติมากขนาดนี้ แต่แทนที่ยื้อแย่งเราไม่เอา ข้อนี้มีอะไรเป็นเบื้องต้นมีสันโดษ ธรรมะที่มีความสำคัญข้อหนึ่งคือสันโดษประจำใจท่านอยู่แล้ว ก็มีความรู้สึกนึกคิดว่านี่มันเป็นสมบัติของเขา เราไม่ควรจะยื้อแย่งเอาและจิตใจก็ไม่อยากได้เสียด้วย ถ้าบังเอิญมันเห็นว่าสวยก็มีจิตเมตตาความรัก คิดว่าถ้าเราแย่งเอาไปเมื่อไรก็ได้แต่ไม่ควรแย่งมาทรัพย์สมบัติของเขา เราหลีกให้เพื่อความรัก หรือถ้าเราไม่เคยรักเขาไม่เคยสร้างความดีกับเราก็มีความสงสาร ว่าคนป่วยขนาดนี้ถ้าเราเข้าไปแย่ง เขาจะเสียกำลังใจเพราะเสียของดีไม่ดีไม่ตายจากการป่วยในการก่อนที่เป็นมาตายเพราะความเสียใจที่เราแย่งของ ถึงแม้เห็นว่าเด็กที่ประคับประคองทรัพย์สมบัติมากแบบนั้นที่เราไม่ทำถ้าเราไม่เคยรักมาเราก็สงสาร ว่าเธอเป็นเด็กไม่สามารถจะหาสมบัติอย่างนี้ได้โดยตนเองต้องอาศัยผู้ใหญ่หาให้ ถ้าเราไปยื้อแย่งเธอเข้าอย่างนี้ไซเธอก็จะเสียกำลังใจดีไม่ดีก็ตายได้เลย ก็รวมความว่าที่เราไม่ทำ เพราะความดีคืออริยทรัพย์ฝังใจเราอยู่ แต่เราอาจจะไม่รู้เราเป็นคนดีก็ได้ นี่เป็นอานิสงส์บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเราเว้นการไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดโดยไม่ชอบธรรม เป็นการอยากได้นะ ทรัพย์สมบัติของเขาเราไม่อยากได้ เราต้องการอย่างเดียวเห็นเขามีดีอะไรเราจะทำอย่างนั้นให้ปรากฏ อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงสรรเสริญว่าเป็นคนดี และเจตนาดวงนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะสำเร็จผลมันจะช้าหรือเร็วอยู่ที่ท่าน เราตั้งใจอยากจะได้ทรัพย์สมบัติอย่างนี้บ้าง เราจะหาด้วยกำลังร่างกายปัญญาของเราเองและทุนทรัพย์ของเราเอง ก็ถือว่าตั้งใจหาด้วยกำลังของความเพียร พระพุทธเจ้ากล่าวว่าวิทเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรอันนี้เป็นความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นว่าอานิสงส์ที่จะพึงได้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในชาติต่อไปท่านจะหาไฟไหม้บ้านของท่านไม่ได้เลย ไฟมันจะช็อตในบ้านของท่านได้กี่ครั้งกี่วาระมันก็ไม่ไหม้ขึ้นมาได้ บางครั้งบางคราวไฟไม่ช็อตแต่คนมาจุดบ้านเอาน้ำมันมาราด อย่างนี้ไฟก็ไม่ลามไปติดอะไร คิดว่าการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คงจะเห็นได้ยินข่าวมาแล้ว บางบ้านไฟช็อตนิดเดียวไฟลุกพรึบ ไฟไหม้บ้านหมด บางบ้านไฟฟ้าช็อตลามแปบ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 เป็นไฟลุกเป็นประกายเขียว ไปตลอดสายไฟฟ้าที่มีในบ้านแต่ไม่ยอมไหม้อะไรเลย อย่างนี้ก็มี เรื่องบางรายไฟจุดไฟเท่าไรก็ไม่ติดอย่างนี้ท่านอาจจะเคยได้ยิน ที่เป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็เพราะว่าอานิสงส์ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม และรายการที่สอง ท่านจะเห็นว่า ลมพัดบางที่บ้านของเราเนี่ยอ่อนแอกว่า บ้านบางบ้านอ่อนแอกว่า บ้านที่ถล่มเพราะลมมีเยอะแยะไปแต่บ้านที่คิดว่าจะพังมันไม่ยอมพังไม่ไปพังบ้านที่มีความแข็งแรงกว่า และบางโอกาสที่น้ำมา บางทีทำลายทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายของบางคนปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะเสียหายบางเล็กๆน้อยๆเป็นของที่ไร้ค่ามีค่าเล็กน้อยก็แล้วกันของไร้ค่าไม่มี แม้แต่ผ้าขี้ริ้วมันก็มีราคา เพื่อของค่าเล็กน้อยคือไม่สะเทือนใจนัก บางบ้านมีการป้องกันแน่นหนาก็ถูกปล้นถูกแย่งถูกชิงถูกวิ่งราวถูกจี้ แต่บางคนคนที่มีทรัพย์สินมากๆแต่บ้านช่องก็ไม่เคยดี มีการป้องกันน้อยแต่ปลอดภัยจากโจร ที่เป็นอย่างนี้แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ว่าอาศัยกำลังของตนตั้งอยู่ในหน้าของความดีคือมีสันโดษ ไม่ยินดีในทรัพย์สินของชาวบ้านที่เราจะได้มาโดยไม่ชอบธรรม คือไม่คิดจะคดจะโกงจะยื้อจะแย่งจะลักจะขโมยของเขา และเพราะอาศัยที่มีกำลังเมตตาคือความรักกรุณาคือความสงสารประจำใจ เป็นธรรมะที่ทำจิตใจให้เยือกเย็นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จึงได้เป็นอย่างนั้นมีอานิสงส์อย่างนี้ นี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงพากันรักษาความดีตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด เป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตคือสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ต้นนั้นมาเลย คือคิดว่าชีวิตนี้จะต้องตาย ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดมุสาวาทไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาส่อเสียดเพ้อไม่พูดวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล ไม่ดื่มสุราและเมรัยไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม ถ้ากำลังใจทรงอย่างนี้ความดีของท่านแม้แต่ขนาดนี้ยังไม่จบยังไม่หมดก็ตาม ที่ว่าการจะเกิดในอบายทั้งสมบูรณ์ทั้งสี่ไม่มีแล้ว หากว่าท่านมีชีวิตอยู่ก็จะมีความสุขขึ้นมาก ถ้าตายลงไปเมื่อไรองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวว่าท่านจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะแค่มนุษย์กับเทวดาหรือพรหม ถ้ามาเป็นมนุษย์แดนใดที่มีความลำบากยากแค้นท่านจะไม่เกิดที่นั่น แดนใดที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความร่ำรวยท่านจะเกิดที่นั่น รูปร่างหน้าตาของท่านจะเป็นคนสวยข้อนี้เว้นไว้ก่อน เพราะเวลามันจะหมด เมื่อเวลาจะหมดตอนที่18นี้ก็ต้องขอลาบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกท่าน ที่รับฟัง ขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาอย่างทุกประการสวัสดี